ามบินนะเมื่อถึงประเทศไทยแล้วทุกหน่วยงาน จะเข้ามาจัดการให้เสร็จสรรพเรียบร้อยเพื่อที่จะนำร่างอันสงบ ของพี่เปีย ไปบำเพ็ญกุศลที่วัด นะครับทุกฝ่ายก็ไม่ต้องการให้เกิดปัญหานะครับและที่สำคัญที่สุด ใครจะคิดอย่างไรใครจะทำอย่างไรนั้นเป็นเรื่องของท่านทั้งหลายนะครับ ผมมีหน้าที่เพียงหน้าที่เดียว คือรับปากกับพี่แดงพี่เปียและก็ลูกสาวน้องเดีย นะครับ ว่าจะช่วยออกอากาศตามที่นะพี่เขาได้ขอร้องไว้ คือขอให้พวกเรา ไปรับศพพี่เปีย ที่วัดนะครับบางไผ่ ด้วยความสงบเรียบร้อย เพราะสิ่งที่ท่านต้องการ ตอนนี้ก็คืออย่างนี้นะครับ ดังนั้นพรุ่งนี้นะครับช่วงเย็นๆท่านที่รอพี่เปียนะครับก็คงจะได้เจอ กับท่านนะ ผมเองก็จะแยกย้ายกันกับครอบครัวพี่เปียตั้งแต่วันนี้ พี่เปียกลับประเทศไทย ผมไปอยู่อีกประเทศหนึ่งนะครับก็ต้องเร่ร่อนกันไปอย่างนี้เรื่อยๆเพราะผมอยู่กันมาแทบทุกทวีปแล้วนะครับ เหลือแต่阿拉สก้าที่ยังไม่ได้ไปอยู่ แอฟริกาก็ไปอยู่มาแล้วนะเอเชียก็อยู่มาแล้วนะยุโรปอเมริกานะก็คงจะต้องนะ ก็วันนี้ก็ถือว่า ออกอากาศเสร็จแล้วพี่บุตรชัยผมก็ต้องขอเวลา ทั้งเดินทางทั้งนะเตรียมการที่จะไปอยู่ประเทศใหม่ก็คงจะต้องใช้เวลาพอสมควรนะครับพี่บุตรชัย
ครับ
แต่รับรองได้ว่าเมื่อ ผมเดินทางถึงเป้าหมายที่หมายนะครับ คงใช้เวลาไม่กี่วันคงจะได้กลับมาเข้ารายการอีก เพราะวันนี้เราติดต่อกับทางอินเทอร์เน็ตมันง่ายนะครับ
ครับ
ก็ถือเป็นการนะผมก็ได้พบกับพี่เปียครั้งสุดท้ายก็ที่ประเทศฟิลิปปินส์ ได้อยู่กันในประเทศที่เป็นประชาธิปไตย ที่มีเสรีภาพมีอิสรภาพ นะครับ นี่คือกำหนดการต่างๆที่พี่เปียนะครับและก็ครอบครัวเขาฝากมาไว้ สำหรับ นะส่วนตัวผม จะพูดเรื่องพี่เปียเนี่ยอีกครั้งหนึ่งหลังจากสิ้นงานศพแล้วนะครับพี่บุตรชัย
ครับผมครับ
หลังจากผมย้ายออกจากประเทศนี้ไปแล้วคืนนี้ผมเดินทางนะครับ
ครับ
แล้วก็ เอ่อ ก็คงไม่กี่วันหลังจากงานศพแล้วเราจะคุยในรายละเอียดต่างๆระหว่างที่ผมอยู่กับพี่เปียที่นี่และที่คบกันมาก่อนหน้านี้ตั้งแต่นะครับก่อนนปกซะอีก นะเราก็คงจะคุยกันได้ในนะหลายๆเรื่องที่พี่เปียได้เล่าให้ฟังเมื่อมาถึงที่นี่ว่าเกิดอะไรขึ้นกับท่านนะครับ สำหรับ <coughs> นะสำหรับอีกเรื่องหนึ่งที่ผมจะพูดย้ำไปอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งมีคนนำไปเป็นประเด็นโจมตีอะไรต่างๆผมบอกแล้วว่าผมไม่ได้ติดใจ ใครจะมากล่าวหาว่าผมไม่มีความรู้ผมเป็นพวกโฆษณาชวนเชื่ออะไรต่างๆนั้นอันนี้ผมไม่ว่าหรอกครับ เพราะว่าการที่จะด่าผมหรือกล่าวหาผม อะไรอย่างไรอย่างนี้เนี่ยนะครับ จะบอกว่าไม่มีความรู้จะบอกว่าเป็นพวกโฆษณาชวนเชื่อก็เหมือนวันนี้เขาไปออกนะว่าเป็น พวกล้มเจ้าเป็นพวกบ้าคอมมิวนิสต์นะแล้วก็เมื่อสองสามวันนี้ไอ้คนที่ด่าผมก็บอกว่าผมเป็นคอมมิวนิสต์มาพูดเรื่องประชาธิปไตยอะไรต่างๆเนี่ยนะ ไอ้อย่างนั้นเนี่ยผมให้ผู้ฟังเนี่ยเป็นผู้พิจารณาเอาเองผมไม่ได้ไม่ได้เดือดร้อนอะไรและก็ไม่ต้องการที่จะไป ไปโต้ตอบหรืออะไรนะฮะและก็ไม่ได้คิดไปแก้ข้อกล่าวหาอะไรของบุคคลอย่างเนี้ยแต่มีอยู่เรื่องหนึ่งซึ่งวันนี้เนี่ย ผมเห็นมันผิดปกติและวันนี้นะ ก็จะได้พูดความจริงกับท่าน นั่นก็คือนะ การที่ผมออกอากาศนะบอกว่า ได้ทราบข่าวว่า มีการส่งนะครับ ดร.อภิวันไปรักษาตัวในอเมริกาแล้ว ซึ่งประเด็นนี้หยิบยกมาโจมตีผมนะครับ ว่าเป็นคนนะดูถูกท่านผู้ฟังมั่งอะไรบ้างสารพัด และก็ทั้งๆที่ผมได้บอกไปแล้วอธิบายไปแล้วคราวที่แล้วก็ยังมาโจมตีนะไปโจมตีตามเว็บไซต์นั้นเว็บไซต์นี้ต่างๆแม้กระทั่งนะในสกายนะ ซึ่งทราบข่าวมาก็มาจากนะบุคคลคนหนึ่งที่นำเข้ามา แล้วก็มาโจมตีผม ในเรื่องนี้นะ อ้างว่าดูถูกประชาชนนะคนฟังเท่านั้นจะไม่พอครับจริงๆแล้วประเด็นไม่ได้อยู่ที่นั่นแต่ประเด็นมาอยู่ที่ว่าพยายามที่จะโจมตีผมว่าไม่มีความรู้ว่าโฆษณาชวนเชื่อพูดมาแปดปีเก้าปีแล้วนะโฆษณาชวนเชื่อนะนำไปเปรียบเทียบกับดร.เพียงดินเพื่ออะไรต่ออะไรต่างๆนะครับ บอกแล้วว่าจะว่าผมไม่มีความรู้อะไรนะเชิญได้นะผมไม่เคยผมไม่เคยแสดงตัวว่าผมมีความรู้อะไรนะครับผมจัดรายการทำรายการนะผมพูดเรื่องนะระบอบพูดเรื่องการเปลี่ยนระบอบชี้เป็นเรื่องทางออกประเทศไทยเลยผมทำมาตลอดและก็ไม่ใช่เพิ่งมาทำเจ็ดแปดปีนี้ด้วย ต่อสู้มาติดคุกติดตารางมาสองปีในเรื่องการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย นะทำมาหมดแล้วครับ ดังนั้นเนี่ยผมไม่มีอะไรที่จะไปแก้ตัวหรือไปพูดแก้ต่างอะไรให้ตัวเองเลยไม่มีแต่ประเด็นที่ต้องพูดอีกครั้งวันนี้ก็เหตุผลนะครับและรายละเอียด ที่ทำไมที่จะต้องออกข่าวว่านะส่งตัวดร.อภิวันไปรักษาตัวในอเมริกา ท่านคงจำกันได้นะครับว่า เมื่อวันแรกที่มีการนะ นำตัวดร.อภิวันไปรักษาตัวในโรงพยาบาลและคนที่นำตัวไปก็คือผมและกับเพื่อนชาวฟิลิปปินส์คนหนึ่งนะครับเป็นคนรับตัวออกจากโรงแรมนะที่ท่านพักและก็พาไปส่งโรงพยาบาล และก็ได้ดูแลกันมาตั้งแต่วันนั้น แต่หลังจากนี้ ที่ พี่เปียได้เข้าโรงพยาบาลหมอก็นะให้ เข้า ไอ ซี ยู นะครับ และก็พี่น้องเราโดยเฉพาะคนสำคัญสำคัญ ที่อยู่ในพรรคเพื่อไทยก็ได้รับรู้รับทราบ ข่าวก็หลุดออกไปจนถึงนะครับหนังสือพิมพ์ต่างๆในประเทศไทย และก็นะครับ พอข่าวออกไปปั๊บเนี่ยกลายว่าในฟิลิปปินส์นี่ก็ปั่นป่วน หน่วยงานทุกหน่วยที่เกี่ยวข้องกับพี่เปีย ผู้ใหญ่ นะที่ให้ความช่วยเหลือพี่เปีย ทั้งในประเทศฟิลิปปินส์และก็ที่อยู่ในประเทศไทยและอยู่ต่างประเทศ เราคุยกันเราประชุมกันครับ เพราะว่าไม่อย่างนั้นแล้ว นะมันจะนะหนึ่งจะทำให้เกิดความวุ่นวายในประเทศนี้ซึ่งมันไม่เป็นผลดีกับพี่เปียซึ่งต้องรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล และเป็นการป้องกันนะหรือเรียกว่าเราป้องกันหรือว่าต้องมีการจัดระบบความปลอดภัย ให้กับพี่เปียและญาติพี่น้องหรือใครก็ตามที่จะเข้ามานะครับ ดังนั้นเนี่ยทั้งหน่วยงานด้านความมั่นคงนะครับทั้งหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับพี่เปียที่ดูแลพี่เปียอยู่ ทั้งผมทั้งครอบครัวเขาทั้งหมดก็ประชุมกัน ก็มีมตินะครับไม่ใช่มีมตินะครับก็ตกลงกันว่า จะ เป็นระบบความปลอดภัยนะครับอันดับแรกเนี่ยจะต้องออกข่าว ว่านะครับนำผู้ป่วยคือพี่เปียเนี่ยนะครับไปรักษาตัวในอเมริกาด่วน นี่คือข้อที่หนึ่ง <coughs> ข้อที่สองนะครับ ลบชื่อออกจากคนป่วยของโรงพยาบาลของโรงพยาบาลที่นี่ มีการติดต่อเข้ามาหลายสายทั้งสายลับแต่ละต่างๆเนี่ยเข้ามาหมดนะครับแต่ก็นะครับไม่มีชื่อพลเอกอภิวันอยู่ในประเทศนี้ต่อไป นี่คือระบบความปลอดภัยครับ นะครับ และใครจะไปเยี่ยมนั้นจะต้องให้ภรรยา และผมเนี่ยแหละครับ นะ จะต้องภรรยาผมและก็มีบุคคลที่อยู่ในประเทศนี้ที่ต้องรับผิดชอบในเรื่องนี้ดูแล อนุญาตก่อน และในโรงพยาบาลก็มีหน่วย Security ประมาณยี่สิบกว่าคนครับ ที่ดูแลเรื่องนี้กันอยู่ ดังนั้นเนี่ยนะครับ สิ่งที่เราได้ทำมาทั้งหมดนั้นวันนี้มีคนเพียงคนหนึ่งคือคนของคุณยิ่งลักษณ์และคนของคุณแดงเยาวภา ที่ใช้ชื่อนะครับ อะไรก็แล้วแต่ที่ไปโพสต์ด่าผมอยู่ด้วยความที่ไม่พอใจที่ผมวิพากษ์วิจารณ์นะ คุณปูยิ่งลักษณ์คุณแดงเยาวภา นะครับ นี่แหละครับ อ้างว่านะโกหกหลอกลวงประชาชน เนี่ยนะครับดูถูกประชาชนเรื่องต่างๆเหล่านี้ผมบอกแล้วไอ้คนอย่างนี้ผมไม่ไปเสวนาด้วยนะครับ แต่พูดเรื่องนี้ให้ละเอียดเพราะทุกอย่างขั้นตอนมันจบหมดแล้วและภารกิจผมนะครับที่ผม นะต้องทำนั้นในประเทศนี้ก็จบแล้วผมจะต้องเดินทาง นะออกจากประเทศนี้ด่วน แล้วก็ นะครับผมได้เดินทางออก หลังจากที่ออกอากาศแล้วเราก็ไปนะครับ ถือว่าทุกเรื่องวันนี้สิ้นสุดแล้วนะครับในประเทศนี้ นี่คือรายละเอียดนะครับ ผมแจ้งให้พี่น้องคนไทยและทุกคนได้รับทราบเอาไว้ สำหรับใครต่อไปจะเอาไปด่าอะไรอย่างไรนั้นนะครับ เรื่องทั้งหมดมันสาวกันได้รู้กันหมดแล้วแหละครับว่าใครเป็นใครที่ออกมาด่าผมนั่นนะไม่ใช่ใครหรอกครับคือคนที่บ้าปูเชียร์ปูนะเชียร์เจ๊แดงเชียร์ปูซึ่งจริงๆแล้วผมวิพากษ์วิจารณ์นั้นผมวิพากษ์วิจารณ์บอกบอกแล้วนะว่าคุณปูยิ่งลักษณ์เนี่ยเป็นคนของประชาชนนะเราเลือกเข้าไป และก็พวกเราเนี่ยนะครับแม้กระทั่งชีวิตเลือดเนื้อก็เสียสละให้กับนะชินวัตรเพื่อให้เป็นนายกมาแล้วดังนั้นเราวิพากษ์วิจารณ์ในฐานะบทบาทตรงนั้นไม่ใช่เป็นในฐานะส่วนตัวกัน นะครับแล้วก็สิ่งที่ผมวิพากษ์วิจารณ์ถ้ามีจิตใจเป็นธรรมนะ ก็คงจะรู้อยู่ว่ามันเป็นเรื่องข้อเท็จจริง และเป็นข้อวิเคราะห์ของผมซึ่งนะถ้าไม่นะหลอกตัวเองก็ต้องยอมรับ ผมบอกมาตลอดว่าให้ระวังเอาไว้ว่าอย่าไปเชื่อนะไอ้ฝ่ายเจ้าฝ่ายอำมาตย์เนี่ยมันหลอกมันไม่จริงหรอกมันไม่สมานฉันท์จริงนะครับ มัน ไม่ปรองดองจริง และก็มันไม่ให้อยู่ครบเทอมหรอก ซึ่งใครๆที่เชียร์ปูเชียร์ยิ่งลักษณ์เชียร์กันเนี่ยนะครับก็บอกว่าอยู่ครบเทอมแน่นอนสี่ปีบ้างแปดปีบ้าง แต่ถึงแม้ว่าผมจะพูดถูกอย่างไรอะไรอย่างไรผมพูดในฐานะที่นะเป็นพวกเดียวกันเพื่อให้รู้ว่าเขาจะทำลายให้รู้ว่าอย่าไปเชื่อเขาให้รู้ว่าอย่าไปเดินเข้าทางเขา เดินเข้าทางเขาคือไงคือเบรกแกนนำแดงนะ ก็คนหนึ่งที่ถูกเบรกนะครับไว้ให้ และก็อีกหลายคนที่ถูกเบรกนะ ที่ถูกขอร้องมาจากนะทหารขอร้องที่เปรมขอร้องที่อำมาตย์ขอร้องคือเปรมขอร้องก็คือวังขอร้องมาว่าอย่าให้คนนั้นคนนี้ทำอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็ไปตามตามเขาหมดนั้น ผมได้เตือนสติเอาไว้ว่าการทำอย่างนั้นนั้นมันไม่ได้เป็นผลดีกับตัวรัฐบาลเองไม่ได้เป็นผลดีกับคุณปูเอง แต่มันจะกลายเป็นนะเข้าทางเขานี่แหละที่บอกว่านะ เวลาเขาเสื่อมทรุดหลังจากปีห้าสามเขาตกไปฝ่ายรับทางการเมือง เขาปล่อยให้เราเป็นรัฐบาลเพื่อที่จะนะพลิกกลับมาทำให้เราเป็นฝ่ายรับทางการเมืองและเขาเชือดเขาฆ่าเราทีหลัง จนมาถึงวันนี้เหตุการณ์ทั้งหมดที่ผมกับพี่วุฒิไซนั่งทำรายการกันมาพิสูจน์ได้กลับไปฟังเทปเก่าๆนะครับ ว่ามันจริงหรือไม่จริง แต่เอาเถอะครับวันนี้ผมพูดเรื่องนี้แล้วผมจบผมไม่พูดแล้ว ว่าไอ้คนที่มาด่าอ้างเอาเรื่องดร.อภิวันนะไปรักษาตัวที่อเมริกากลายเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตทั้งๆที่นะครับ ทั้งๆที่เรากำลัง ทำหน้าที่เพื่อปกป้องนะฮะเพื่อป้องกัน นะครับท่านอภิวันและก็ลูกเมียเขา ที่ไปรักษาตัวที่มาดูแลกันอยู่กลับกลายเป็นเรื่องเลวร้ายและก็ไม่ยอมจบยอมสิ้นก็ขอให้ทำต่อไปเถอะครับผมเชื่อว่าท่านผู้ฟังนะที่รับฟังอยู่คงใช้วิจารณญาณนะฮะพิจารณา นะครับ เอาละครับนี่คือเรื่องนะที่เกี่ยวข้องกับดร.อภิวันและก็นะครับยืน